ตอนนี้เราเข้ามาในอีกส่วนหนึ่งของอาคารนะครับเรียกว่าศิริราชสัปปายสถาน
ครับ อีกฝั่งหนึ่ง
อีกฝั่งหนึ่งครับก็เป็น
ฝั่งฝั่งนี้ที่บอกว่าเป็นสำหรับดูแล
สำหรับคนที่ต้องการรักรักสุขภาพและต้องการดูแลสุขภาพ
สุขภาพ ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นเราเรียกว่าศิริราชสัปปายสถานนะครับก็สำหรับ
ครับ
คนเรียกว่าปกติ
ครับ
หรือต้องการมาใช้งานแพทย์แผนไทยเพื่อสร้างเสริมสุขภาพก็สามารถติดต่อได้ตรงนี้
ฮะ ครับ
เราแบ่งพื้นที่บริการเป็นสามมณฑลนะครับ
ครับ เมื่อกี้ฝั่งโน้นมี
ตั้งแต่หนึ่งถึงเจ็ด
มีเจ็ดมณฑล
นะครับตรงนี้ก็จะเป็นแปด เก้ากับสิบครับ
ครับแปดเก้าสิบแล้วสิบเอ็ดสิบสองฮะ
สิบเอ็ด สิบสอง ก็คือเป็นห้องประชุมนะครับเป็นมณฑลโลกธาตุก็เป็นเรื่องของที่พักผ่อนของบุคลากรแล้วรวมทั้งของที่ผู้ใช้บริการด้วยครับกับห้องประชุมมีสามมณฑลครับ
แยกไปอีกเหรอฮะ อ๋อ อ๋อ ครับ ฝั่งนี้มีสามมณฑล มาถึงผมก็เหมือนกันใช่ไหมมาลงทะเบียน
ก็มาแจ้งความประสงค์หรือถ้าติดต่อล่วงหน้ามาก็จะมาบอกว่ามาแล้วนะครับ
ฮะ ครับสวัสดีครับ
ก็
อืมอันนี้คือเราเลือกได้เองไหมฮะผมเลือกได้เองว่าผมจะทำอะไรบ้างที่มณฑลนี้
ก็ได้ครับหรือจะให้รับฟังคำแนะนำของแพทย์แผนไทยประยุกต์ก็ได้ครับ
ครับ ครับก็เดี๋ยวลองดูว่าสามมณฑลตรงนี้มีอะไรบ้างนะฮะครับ
ได้ครับนี่ถึงครับ
อ๋อนี่สิบเอ็ด
อันนี้มณฑลวิสุทธิมรรคนะครับเป็นห้องธรรมานามัยเป็นห้องที่โล่งๆเราไว้สำหรับจัดกิจกรรมต่างๆได้เช่นเรื่อง
ทำมาทำไม ครับ อืม อ๋อ
ปฏิบัติเพื่อพัฒนากายพัฒนาจิต
อ๋อฮะ
นะครับนี่เป็นมณฑลที่สิบมณฑลธาตุบรรจบ
ธาตุบรรจบแปลว่า
ก็ก็ให้บริการเรื่องการสร้างเสริมสุขภาพนะครับก็แบ่งเป็นห้องสำหรับผู้ชายกับผู้หญิงนะครับ
ครับ ครับ
มีสองโซนเดี๋ยว
คำว่าธาตุบรรจบนี่หมายถึงว่าธาตุมาเจอกันมาอ๋อสมดุลกัน
สมดุลกัน ครับเป็นเป็นชื่อคัมภีร์หนึ่งเป็นชื่อคัมภีร์ของของการแพทย์แผนไทยนะครับ
ครับ ครับผม
เดี๋ยวลองไปดูข้างในนะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณที่จะมีเรื่องเกี่ยวกับน้ำนะครับก็เป็นอบไอน้ำสมุนไพรในห้องนี้นะครับก็จะเข้าไปนั่งได้สัก
ครับ อ๋อ
สามสี่คนนะครับ
สามสี่คนนะฮะอืม ก็คล้ายๆกันกับฝั่งโน้น
คล้ายๆกับเมื่อกี้เนี่ยครับก็คือคนปกติก็สามารถมาใช้ได้นะครับ
ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นบริเวณที่อ่างน้ำวนหรือธาราสนาม
โอ
อันนี้เป็น้อ่างน้ำวนนะครับ
จากุซซี่เลยนะฮะแต่เรียกว่าทาราสนามนะครับ
ใช่ครับ ธาราสนาม recreational bathing
นู้นน้ำอุ่นกำลังดีเลยฮะ
ก็ฮะ
แช่ได้สี่คน
ใช่ครับ
แต่นี่คือไม่ใช่การรักษา
ไม่ใช่ก็คือผ่อนคลายใช่ไหมครับพอลงไปแล้วก็จะมีน้ำกระแสน้ำมันพุ่งเข้ามาก็ทำให้เหมือนกับเราได้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อได้ทำให้เลือดลมมันไหลเวียนดีขึ้นนะครับ
อาการเจ็บป่วยอะไรนะผ่อนคลาย ครับ ครับ เอ๊ะเกี่ยวกับการสมมติว่าไปตรงนั้นอบไปอบอบไปน้ำร้อนๆแล้วก็มาเจอตรงนี้ที่เย็นแล้วสลับกันแบบนี้อะไรอย่างงี้ไหมฮะ
เอ่อปกติตรงนั้นเราจะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง
ครับ
แล้วตรงนี้ก็แล้วแต่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงอีกเหมือนกันนะครับ
อ๋อไม่ได้สลับไปสลับมา
แล้วก็จะไปรับหัตถการต่อไม่ใช่ครับ
นี่เป็นอีกพื้นที่หนึ่งครับที่ถือว่าเป็นพื้นที่พิเศษสำหรับผู้ที่รักสุขภาพและอยากดูแลตัวเองด้วยการแพทย์แผนไทยครับ
อันนี้ก็เป็นพื้นที่ที่สำหรับให้บริการเรื่องการนวดนะครับ
แล้วก็ต่อเนื่องกันเลยนะฮะ
ต่อเนื่องกันเลยครับก็แล้วแต่ว่าผู้รับบริการอยากได้รับบริการอะไร
การนวดของบริเวณนี้เนี่ยต่างจากฝั่ง
ก็ก็จะเหมือนกันแต่เพียงแต่ถ้าถ้าไม่มีอะไรเลยก็เป็นการนวดผ่อนคลายเฉยๆนะครับมันก็มีถ้าการนวดแบบลักษณะแบ่งเป็นสองอย่างการนวดเอ่อ
ครับ อ๋อ ครับ
พื้นฐานกับการนวดจุดสัญญาณ
อืม
จุดสัญญาณคือเจาะจงที่จะนวดแล้วเพื่อให้เลือดลมมันไหลไปทางไหน
ครับ จุดที่มีอาการ
เพื่อจะให้รักษาอาการบริเวณนั้น
อืม ครับผม
แต่ถ้านวดผ่อนคลายคือทำให้เลือดลมมันไหลเวียนดีขึ้นก็จะเอามาประยุกต์ใช้สำหรับคนที่ไม่มีโรคอะไรอยู่ณขณะนี้นะครับ
อืม ครับ แต่อาจจะปวดเมื่อยเฉยๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ได้ครับนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะใช้การนวดพื้นฐานช่วยครับ
ครับ ครับผม ฝั่งนู้นมีอะไรอีกครับ
ฝั่งโน้นก็จะเป็นอีกสองห้องสำหรับสองเตียงสำหรับการดูแลผิวพรรณ
อ๋อ
ให้ดูนะครับก็บางคนก็อยากจะใช้
ครับ
สมุนไพรดูแลในการดูแลผิวนะครับ
ครับ
ขัดผิวพอกผิว
เตียงตรงนี้จะยกสูงขึ้นมาไม่เหมือนที่นอนฝั่งนวด
เอ่อไม่ไม่เหมือนครับเพราะว่าต้องขึ้นกับท่าด้วยเพราะไม่งั้นผู้ผู้ให้บริการวันหลังจะเจ็บเอง
ครับ ครับ อืม อันนี้คือเพื่อประโยชน์คือเพื่ออะไรครับ
เพื่อความสบายนะครับ ดูแลผิวพรรณนะครับ บางคนก็จะทำให้ผิวพรรณเนี่ยดูแลสะอาด
อ๋อ อืม
นะครับ ผิวพรรณอะไรดีขึ้น
ต้องผิวขาวขึ้นเป็นการขัดผิวอะไรอย่างงั้นไหมครับเกี่ยวไหมครับ
เอ่อส่วนใหญ่ก็จะผิวนุ่มแล้วก็เนียนขึ้นนะครับ
อ๋อเหรอครับ
ถ้าคนที่ใช้เรื่องสมุนไพรนะครับ ก็จะมีความรู้สึกอย่างนั้นนะครับ
ครับ อืม